สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ 47 ตอนอภิเษกสินสมุทกับอรุณรัศมี คลิปที่ 5 ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่าน ไปณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายพระหน่อบดินทร์สินสมุทร ทราบว่านุชน่องเคือง ด้วยเรื่องหลัง แต่เสร็จงานการวิวา คอยท่าฟัง จนกระทั่งถึง15ที่วาวัน ไม่เห็นส่งองค์อรุณมาร่วมแท่น ยิ่งโศกแสนเศร้าพระทัย เฝ้าใฝ่ฝัน จะออกปากยากยิ่งทุกสิ่งอัน สะอื้นอั้นอารมณ์และทมทวี เวลาดึกตรึกไตร มิใครจะหลับ โอ้ อกกลับอายพลัก เสียพักศักดิ์ศรี มาสู้เศร้าส้อย คลอยคลั่งอยู่อย่างนี้ ชาวบุรีลู่สิ้นจะนินทรา เลี้ยวไป หรือ ถือโทษ ว่าโกรธครึ่ง เพราะหวงหึง เห็นจะขาดวาสนา แต่นิ่งนึกตรึกอารมณ์ ตรมบุรา อายเสนานักสนมกลมใน อนาถนอนกลอนพาดนราชนึก ยิ่งยามดึกดังจะพาน้ำตาไหล จะม้อยหลับกลับฟัง ด้วยหวังใจ เสียงสาวไส้นั่งยามไอจามดัง ว่ามารดามาส่งองค์อรุณ ให้เขียวฉุนชื่นอารมณ์ ด้วยสมหวัง สบายทรง บง เฉลียงค่อยเมียงบัง ไม้จะนั่งคลำนับ รับชนนี และกลับเงียบเยียบสงัด กำหนัดดึก หวนลำนึก นึกพระเนาะถึงพระน้อง ไม่ให้หมองสี ขึ้นสู่แท่น แสนสันพันทวี ไม่รู้ที่จะคิดอ่านประการใด ยามเฉลวยเคยอร่อยก็ถอยรถ กับทั้งอดบรรทม เลยลมใส ให้เวียงเวียน เหียนหิววิววิวใจ จนจับไข้กลางวันสันสะท้าน สาวสุราง ต่างเห็นเจ้าเป็นเศร้าโศก กลายเป็นโรคบีทาน่าสงสาร ไปทูลจิตปิตุลงพระวงวาน ตามอาการหน่อไทย ไข้ประชวร พระอภัยได้ฟังก็ยังรู้ เพราะอดสูเศร้าส้อยละห้อยหวน จะบัญชาว่าอะไรก็ไม่ควร จึงตัดชวน สองธิดาสุมาลี ไปพยนต์มนเทียนที่ลูกรัก เห็นเผือกพัก ผอมรูป เศร้าสูบสี เข้าเคียงองค์สงสารแสนทวี สุมาลีเหลือแค้นแน่นอุลา ค่อยต้ององค์ทรงยศโอรสร่อน นางกอดกรถอนฤทัย พิไลว่า เป็นเคราะห์แล้วแก้วแม่ เห็นแก่ตา ดูไม่น่าจะประชวร ควรหรือเป็น วาสนาอาภัพเหมือนกับแม่ ให้มีแต่หมองมัว ด้วยตัวเข็น สุดจะรับดับร้อนให้ผ่อนเย็น เหตุเพราะเป็นกาฝาก เช่นลากลัก ลูกคนนี้ไม่อยาก ของ่อมาเกิด ไม่ประเสริฐ สมตระกูลประยุนศักดิ์ โออาภัพอัปพรากพูดยากนัก เพราะลูกรักเหลือประชวน ไม่ควรเลย จะว่ามั่งยังไม่ เป็นกรรม ด้วยน้ำมาก ขึ้นท่วมปากแม่เสียแล้วลูกแก้วเอ่ย พระอภัยได้แต่ห้ามนางสามเชย เฝ้าบ่นเบยราวกับว่าน่ารำคาญ ไม่เลือกหน้าว่ากันเอง เขาอื่นบ้าง กระทบกระทั่งไปเสียสิ้นทุกถิ่นฐาน แล้วสั่งให้ไปเรียกหมอมาอยู่งาน พยาบาล นวดฟั่นให้บรรเทา ศรีสุวรรณคันรู้ว่าณดาไข้ ก็เข้าใจ ว่าเพราะรัก นั่นหมักหมม จึงตัดกลับเกศชลาด้วยปลาลม นัดดาตรมตรอมใจเป็นใครรัก อัญญาดีมีสำหรับ แก้กลับโลก จะดับโศกนั่นไม่ได้ตั้งไตรจักร เมื่อหนุ่มสาวเราเราก็เศร้านัก อันหลานรัก นี่ก็เป็นเหมือนเช่นเรา เสร็จวิวา มาก็นานถึงป่านนี้ ส่วนบุตรียังไม่ได้ส่งให้เขา จนเก็บไข้หลายวันไม่บรรเทา ทั้งพงเผ่าพี่น้องจะหมองใจ พระเชษฐาน่าจะเคืองเป็นเยื่องยักษ์ ทั้งหลานรัก มัวหมองไม่ผ่องใส หรือนงเยาว์เจ้าเห็นเป็นอย่างไร จึงตามใจที่ดาน่ารำคาญ พระอัครเรศเกศจลาสารภาพ พระไม่ทราบ เหลือปัญญาจะว่าขาน เหมือนข้าเซียนเกียนขอ เมื่อหมอควร กระหม่อมฉันวอนว่าสารพัน แค้นว่าพี่มีคู่ไม่อยู่ด้วย จะสู้มวยมรณาให้อาสัน ไปทูลให้อายกี ช่วยตีรัน ก็ผินผันพลักตาไม่คลาใคร พระบุตรีไม่ใช่ชั่วไม่กลัวมวย ไม่เห็นด้วยถ้อยคำจะทำไฉน พระภัสดาว่าไม่ฟังช่างเป็นไร ไปทูลให้ทราบถึงพระอัยกา ว่าสินสมุทรสุดโศกเป็นโรคร้อน โปรดให้หล่อนออกไปด้วยช่วยรักษา พี่จะไปอยู่ห้องของนัดดา ตัดแล้วมามนเทียนวิเชียรพลาย เห็นพระพี่ที่บัลลังก์ ตั้งปนด มาตัวรถ กลับเกลื่อน ที่เงื่อนสาย พระหลานไข้ไม่รู้ ไม่สู้สบาย ด้วยวุ่นวายอยู่ในใจไม่ได้มา แล้วถามผู้อยู่งานอาการไข้ เขาว่าไฟธาตุหย่อนอ่อนนักหนา พระเห็นชอบปลอบตัดให้นัดดา เสวยยาหอมลื่นให้ชื่นใจ ฝ่ายชมยงนวงลักอัคเลศ นางแก้วเกศชลาหมองไม่ผ่องใส เรียกสาวสันกัลยาตามคลาไกล เสด็จไปเฝ้าพระชลนี เห็นทรงฤทธิ์ปิตุเลศอยู่พรั่งพร้อม คอยนบน้อม หมอบนั่ง น้อมปนดบทสี กราบทูลเท้ากล่าวโทษโกรธบุตรี คุมแค้นพี่ นี่กระไร ว่าไม่ฟัง จนบัดนี้พี่ชายไปชวนใคร ก็ไม่ไปดูแลเมื่อแต่หลัง ปลอบเท่าไรไม่เชื่อเหลือกำลัง โปรดไปบังคับให้ หล่อนไปเยือน เท่าทศวงศ์สงสารสินสมุทร เพราะโศกสุดเสียใจใครจะเหมือน เสร็จวิวามาก็ถึงได้ครึ่งเดือน ไม่ตักเตือน เจือจาน เลยท่านยาย ไม่ว่าขานหลานสาวนั่งเท่าเขียน จะหวงแหนเอาไว้หรือจะซื้อขาย นิ่งอยู่เล่นเป็นผู้ใหญ่ช่างไม่อาย เพราะเหตุยายสั่งสอนแต่ก่อนมา จนขี้หึงดึงดื้อ น้อยหรือนั่น เหมือนใจกัน ก็ไม่ดี ไม่ตีหลาน แม่ไม่ให้ไปรักษาพยาบาล ได้เล่นงาน กันแล้วไม่แค่วยาอาย นางพญาหน้านิ่วกิ้วลูกสาว ไม่ว่ากล่าวเตือนกันให้ผันผาย หม่อมฉันหึงถึงจะหนัก ก็หักใคร ไม่มากมายเหมือนหลานสาว ของเท่าไทย ประหลาดจริงยิ่งกว่าเสือ มันเหลือหึง ใครไม่ถึง ทั้งพิภพ ศพสมัย เมื่อแม่พ่อก็ไม่ว่าช่วยพาไป มารวมไส้แต่ข้าน่าลำคาญ และทูลลาสามี ลูกลีลาศ กับองค์ราชธิดาไปหาหลาน เข้าเคียงข้างพลางแถลง ให้แก้งการ เมื่อเย็นวานสินสมุทร ชุดประชวน พวกพวงเผ่าเขาไปเยือนอยู่เพื่อนไข้ นี่ก็ไรแม่อรุณ ซำหุนหวน เมื่อข่าวดี มิได้ห้ามตามกระบวน เมื่อไข้ควรจะรักษาพยาบาล แม่มิไปอัยกาจะมาเกี้ยว จะบิดพลิ้ว เชือนเฉยเลยน่าหลาน จงแต่งองค์สวงน้ำให้สำราญ ยายกับมารดา มาจะพาไป ไฟอรุณขุ่นหมอง พระครองสัตว์ ต้องทูลทัดพจนาอัจฉาใส เมื่อทำขวัญบัญชาให้คลาใคร ก็ตามใจไม่ขัด พระอัจฉยา ประเดี๋ยวนี้ที่ป่วยให้ช่วยนั่น ก็หม่อมฉันไม่รู้จักจะรักษา ข้อรับสั่งครั้งนั่นเป็นสัญญา โปรดจะพาไปให้พบประสบกัน นางพญาว่ายายเสียดายนัก ใจไม่รักที่จะให้ แม่ผายผัน แต่จนใจอัยกาบิดานั้น ให้พาขวัญเนตรไป ที่พระพี่ยา แม่นมิไปไม่ดี เป็นพี่น้อง จะขาดข้องเผ่าพงขาดวงศา จะเครื่องจิตปิตุลง องค์อัยกา ฟังยายว่าบ้างเถิดแม่อย่าแช่เฉือน นางฟังคำล่ำว่าสารพัด ให้อั้นอัดอายใจใครจะเหมือน นี่ตอบบ้างนางกษัตริย์ยิ่งตัดเตือน บ้างบิดเบือนบอกป่วยและถวยกาย นางพญาว่าไม่ไป จะได้หรือ พังฉุดมือหลานขวัญให้ผันผาย ดูดูดื้อถือตัวไม่กลัวยาย ทำเหลือไส้แลขวาหาไม่เลียว แล้วนางตีที่ตรงน่อง นั่นสองแปะ เข้ากอดแกะ หยุดยื้อ ทำมือเหนียว พลางหยิบพลางบางบิด นิดนิดเดียว ทำเช่นเขี้ยวขู่ที่นี่ กลัวมิกลัว นางกันแสงแกล้งว่าข้อลาบาท ให้สิ้นชาติชีวีไม่มีผัว พางหยิบมีดพลับมา จะฆ่าตัว สองนางกลัวร้องกรีด ชิงมีดไว้ นางพญาว่าอย่าตายเลยหลานเลยยายขู่ จะให้อยู่ตามภาษาอัจฉาใส พลางอ้อนวอนผ่อนปลน ด้วยคนไกลไกล ถึงแม่ไม่ใยดีด้วยพี่ยา ก็นับเนื้อเชื่อไขกันไปอีก อย่าเลี่ยงหลีก ลืมวงเผ่าพงษา เคยร่วมเตียงเคียงหมอนแต่ก่อนมา มันไม่น่า จะอาย พี่ชายเลย ไปเยี่ยมเยือนเหมือนเจ้า ยังเยาว์อยู่ ทำไม่รู้ไม่เห็น ทำเป็นเฉย ทำปลาใส ไต่ถาม กันตามเคย จะเกินเลยได้หรือเราซื่อตรง จะให้ผิดติดอยู่ที่ผู้ใหญ่ เป็นว่าได้ ให้ตามความประสงค์ เมื่อน้ำใจไม่อยู่เป็นคู่ครอง ญาติวงศ์ใครจะมา ว่าอะไร สินสมุทรสุดโง่มันโคฝูง ตามจะจูงจมูกอย่างไปข้างไหน เหมือนข้างยาย เป็นสาวกับเท่าไทย ยังอยู่ในถ้อยคำไม่กล้ำเกลืน พี่ของตัวกลัวใหญ่ออกไปเยี่ยม ตามธรรมเนียมนั่นแหละงาม อย่าขามเขิน ไม่พอที่ วิตก สะทกสะเทือน ทำห่างเหินให้เขาว่าดูน่าชัง อรุณน้อยกลอยเห็น เหมือนเช่นสอน จะผันผ่อนเพทุบายต่อภายหลัง อันครั้งนี้มิไปเห็นไม่ฟัง จึงน้อมนั่ง นบนอบตอบบัญชา ซึ่งจะให้ไปเยือน กันเหมือนญาติ พร้อมพระบาทมาตุลงเผ่าพงษา จะตามไปให้ถึงที่พระพี่ยา เสด็จมา แล้วจะตามอย่าห้ามไว้ นางกษัตริย์ตัดตอบว่าชอบอยู่ ยายจะรู้ กันกับแม่ ช่วยแก้ไข และแกล้งว่าน่าเบื่อ ล้วนเหงื่อใคร มาแม่ไปส่งน้ำให้สำราญ แล้วจูงนางย่างย่องเข้าห้องส่ง สำอางองค์ขัดสีชวีหลาน กันกระหมวดกวดเกล้าให้เยาวมาน สุคนทานแผ้วผัดให้นัดดา แล้วนุ่งห่มสวมสีสวีเหลือง ประดับเครื่องอย่างเอก เมขลา ขั้นเสร็จพระ อัยกีชวนลีลา นำธิดาหลานขวัญกำนันใน ขึ้นไปยนต์มนเทียนวิเชียรรัตน์ พร้อมขนาดวงศาอัจฉาใส พร้อมคำนับรับกันเป็นหลันไป ถามข่าวไข้โอรสยศยง ส่วนสุวรรณมาลีได้ทีแถลง เป็นโรคแรงเพราะพระภูมิให้ลุ่มหลง จะผันแปรแก้บนให้คนทรง มาช่วยลงเจ้านาย <coughs> ทำไล่ดี ก็อดสูหมู่ประชาพวกข้าเฝ้า จะบอกเล่าเรื่องลือว่าถือผี ขอเพิ่งบุญมุลิกาฝ่าธุลี ช่วยชีวีลูกรักสั้นสักคราว บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ